ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนถ่านกุญแจ รีโมทนะครับ Mitsubishi xpander นะครับ ในหน้าปัดจอ ของรถมันก็จะแจ้งว่าแบตเตอรี่ กุญแจต่ำนะครับ แต่ก็ อันนี้ตัวกุญแจเนาะ เราก็ยังสามารถกด ล็อกรถอะไรได้อยู่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องให้มัน หมดไปเลยนะครับ ก็จะเกิดปัญหาเนาะดังนั้นเราก็พอมันขึ้น แบตเตอรี่กุญแจต่ำเราก็จัดการเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่าครับ อันนี้ก็เป็นกุญแจนะครับ Mitsubishi xpander นะครับ อ่าเราก็จะต้องมีถ่านเนาะ อ่าตัวนี้ก็เป็นถ่านที่ซื้อมามาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นถ่านไซส์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสองก็ตกประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ราคา นะครับสั่งทาง Shopee มานะครับ ก็ อ่าก็เริ่มต้นนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ดึง นะครับกุญแจออกมาก่อนนะครับ ดึงกุญแจออกมา กดสลักตรงนี้เนาะแล้วก็จะสลักตรงนี้นะครับ กดลงแล้วก็ดึงกุญแจออกมานะครับ อพอดึงออกมาแล้วนะครับก็ <coughs> นะครับใต้กุญแจนะครับก็จะมี มีเป็นรูนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราหา นะครับของแข็งที่บางๆนะครับอ่าก็จิ้มลงไปแล้วก็งัดนะครับอ่าก็จะสามารถง้าง อ่าส่วนที่มันประกบอยู่ได้นะครับอ่านี่ครับก็ง้างก็ออกง่ายนิดเดียวครับ ดึงออกมาเปิดออกมาก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ นะครับงัดถาดออกมานะครับงัดทางด้านตัวนี้มันจะมีพลาสติกหุ้มอยู่เนาะหุ้มตัวถ่านอยู่เราก็ด้านตรงข้ามครับงัดออกมานะครับเท่านี้นะครับก็สามารถดึงออกมาได้แล้ว นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เอาถ่านใหม่นะครับที่เราซื้อมานะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปลักษณะแบบนี้ ปั๊บ เรากดลงไป นะครับก็ เป็นอัน เปลี่ยนถ่านเรียบร้อยนะครับ ปิด <coughs> ฝานะครับให้เหมือนเดิมนะครับก็ไล่ นะครับกดให้มัน สนิทครบทุก ส่วนนะครับทุกมุมเนาะ แล้วก็ใส่กุญแจเข้าไปตามเดิม นะครับอ่า แล้วก็ลองทดสอบดูครับ นี่ครับอ่า อ่าก็ ใช้งานได้นะครับ ดังนั้น ง่ายนิดเดียวครับเปลี่ยน ถ่านกุญแจรถยนต์นะครับ สามารถทำได้นะครับทุกคนสามารถทำได้เนาะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ